สวัสดีค่ะ อาจารย์ปูปุริดากุลดี Academy Director จากบริษัท Dipso วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับสี Dipso Ultimate Color Lotion พร้อมกับการอ่านชาร์ตสีกันเลยค่ะ มีหลายคนสงสัยกันนะคะว่าชาร์ตสีของ Dipso Ultimate อ่านยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำความเข้าใจกันเลยค่ะ และนี่คือชาร์ตสีของ Dipso Ultimate Color Lotion เรามาดูกันนะคะว่า Dipso Ultimate Color Lotion มีวิธีการอ่านชาร์ตสีกันยังไง สี Dipso Ultimate Color Lotion มีด้วยกันทั้งหมด 8 เฉดสีนะคะ 8 เฉดสีมีสีอะไรบ้าง CB Choco Brown TG Taupe Grey SG Shadow Grey MG Misty Green DB Dusty Blue AV Ash Violet BP Berry Pink และ OP Orange Peach นะคะ เราจะแบ่งโทนสีดังนี้ CB คือโทนสีน้ำตาล TG คือโทนสีหม่น SG MG DB คือโทนสีเทา AV BP และ OP คือโทนสีแฟชั่น มีอีก 3 เลเวล 3 เลเวลคืออะไร 3 เลเวลคือเลเวล 4 ก็คือโทนสีน้ำตาลกลาง เลเวล 8 โทนสีบลอนด์กลาง และเลเวล 12 นะคะ โทนสีบลอนด์พิเศษ เลเวล 4 ใช้ทำอะไร เลเวล 4 นะคะ ใช้ปิดผมขาว เพราะในกล่องเนี่ยมี Activator 6% นะคะ ใช้ปิดผมขาวได้ดีที่สุด ส่วนเลเวล 8 เป็นสีบลอนด์กลางนะคะ เป็นสีโทนแฟชั่น ซึ่งในกล่องเนี่ยจะมี Activator 9% นะคะ ส่วนเลเวล 12 เป็นสีโทนบลอนด์พิเศษ บลอนด์พิเศษคือสีที่สว่างสุดนะคะ ลงบนผมที่ฟอกแล้วระดับ 9 ขึ้นไปเท่านั้นนะคะ ในกล่องมีไฮ 3% และนี่คือการอ่านชาร์ตสีของ Dipso Ultimate Color Lotion ค่ะ